มาเลย ถูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นี่หมูผัดเค็มนะ เราเอาไปกินกับแกงส้มต่อเดียวใจ นี่เราไม่ได้ใส่เลยเดียวใจ นี่คือว่าเราใส่เกลือใส่ผงวิเศษไปนิดน้อย ถึงอันนี้เราผัดจนว่าเนื้อตึงนะ ผัดจนเนื้อตึง ถึงอันนี้เราใส่น้ำลงไป เพราะว่าหมูผัดเค็มมันส่วนใหญ่อันหนังมันจะแข็งไป เห็นไหม เวลาเราซื้อมากินหรือว่าปกติหนังมันจะแข็งไปอะ แต่นี่เราผัดพอเนื้อตึงเราจะใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำหนึ่งน้ำก่อนเพื่อตุ๋นหน่อยเนื้อมันนุ่ม ถึงเราก็มารวนจนว่าให้มันเหลืองอะเดียว ตรงนี้เราสับหัวเทียมใส่ไปแล้ว หัวเทียมนี่เรามาสับใส่ทีหลังนะ เนี่ยจะใส่พร้อม มันจะใส่พร้อมคือว่าหมูไม่ทันสุกที สีไม่ทันขึ้นที หัวเทียมไหม้หมด ตรงนี้เห็นไหม
หอมนะ
หมูผัดเค็มพี่ไก่ นี่หมูผัดเค็มฉบับใจบงการนี่ เราผัดแบบนี้นะ เพราะว่าหมูผัดเค็มส่วนใหญ่เนี่ย เห็นไหม หนังเคี้ยวไม่ออกไปอะ หนังมันจะแข็ง เคี้ยวไม่ออก แต่ว่านี่คือเราเอาทำแบบวิธีที่แบบว่าให้กินได้หมดทั้งหนังทั้งนี่เลย คือว่าเริ่มถูกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เราใส่น้ำไปก่อนนะ รอบแรกกันเราใส่ตุ๋นจนว่าเนื้อหมูมันเปื่อยนะ หมูมันเปื่อย พอหมูมันเปื่อยเลย ได้ความนุ่มที่เราต้องการเลยอันนี้อันนี้ พอว่ามันแห้งอันนี้ น้ำมันหมูมันจะออกอันนี้ครับ เนี่ย พอว่าน้ำมันหมูเริ่มออกใช่ไหม เราก็เอาหัวเทียมใส่ลงไปเลย ถึงเราผัดไปผัดมาแบบนี้ครับ ถึงพอดี เดี๋ยวหัวเทียมก็พอเหลืองพอดี ถึงหนังหมูก็พอตึงๆ น้อยๆ พอดีครับ พร้อมเสิร์ฟ หอมไหมพี่ไก่
หอม
พอใส่หัวเทียมนึงหอมมา อย่าหอมหมดเลยเนี่ย เหนื่อยข้าวเลยเนี่ย
น่าแกล้มยาดองเมนูนี้
แรงเลย ไอ้จามก็ถึงนะ เนี่ยอยู่เคยแกล้มยาดองกับส้มขามเปียกเลยเหรอ โอแกล้มกับหมูผัดเค็มสามชั้นดิ กับไอ้ยาหอมเลยเห็นไหม เห็นมาตั้งเจ็ดสีหัวเทียมนะ อันนี้พอขั้นตอนนี้เราต้องกวนอยู่เรื่อยๆ นะ กวนไปกวนมาอยู่แบบนี้นะ เรื่อยๆ นะ เพราะว่าอย่าให้หัวเทียมมันติดก้นกระทะ ไม่งั้นมันจะไหม้ มันจะเหลืองไม่ละเมิมละเมอ เดี๋ยวพอไหม้ถึงอันนี้พอเรากินมันจะขม ไม่หรอย ไม่หรอย เห็นไหม
หอม
หัวเทียมก็เริ่มเหลือง หนังหมูก็เริ่มตึงๆ พอเปลี่ยนสีแล้ว เราก็แล้วแต่ความชอบเลยนะ ถ้าว่าบางคนเขาจะชอบเอาแบบเนื้อขาวเลยนะ ไม่ แต่ว่าบางคนเขาจะผัดแบบแห้ง แต่ผมมันเอาแบบกึ่งๆ กลางๆ พอถ้าแห้งเกินมันก็แข็ง ไม่หรอย แต่ถ้าขาวเกินก็มันก็เอือน นึกออกไหม เราเอาพอแบบว่าหนังเหลืองๆ พอตึงๆ พอ นี่ที่หัวเทียมเริ่มได้แล้วนะ เหลืองเลย นี่พอนี้ก็ได้เลยนี่ เพราะว่าถ้าว่าเราเอาแห้งเกินเดี๋ยวคือมันหรอย มันไม่หรอยครับ ถ้าว่าแห้งเกินคือมันจะแข็ง มันจะกระด้างเปล่า นี่คือพอเราเอานั่นนี่พอเอาแบบว่าพอหนัง พอมันตึงๆ เหลืองๆ นิดๆ
มันไม่เอือนเลยนะ
มันไม่เอือนเลยนะ แต่ว่าคือมันก็ไม่แห้ง มันก็ไม่แข็งอะ
เอาไว้พอเคี้ยวถึงมันทูนในปากนะ ได้
นี่คือรับรองไม่แห้งแน่นอนเลยพี่ไก่ เพราะว่าเราตุ้นน้ำไปน้ำหนึ่งแล้วอะ พอนี่เราอีมาผัด เรานี่เราผัดเราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะ เราเอาหมูผัดลงไปผัดเฉยๆ เลย เดี๋ยวมันหมูมันจะออกมาเอง เห็นไหม พอได้ นี่ นี่พอดีแบบนี้เห็นไหม ให้สังเกตหัวเทียมนะ หัวเทียมมันจะเหลืองอมทองเห็นไหม เราต้องเผื่อด้วยนะ เพราะว่ามันตักมาข้างบนเลย แต่เดี๋ยวคือมันจะสุกเพิ่มไปว่านี้เลย เพราะว่าเราต้องแลหัวเทียมเอาให้ดี เพราะอะไรพี่ไก่ เพราะว่าตัวเดียว ถ้าเราคุมหัวเทียมไม่ได้ บอกหัวเทียมไหม้ คือมันจะขมทันทีเลย มันไม่หรอย นี่กินเหมือนแรกกินมา
นี่ข้าวร้อนๆ นะ
อยู่เลยนี่ไม่ต้องเร่งเลย นี่ได้ข้าวร้อนๆ นี่คือว่าถึงกับหมูผัดเค็มนี่ มา กินข้าวแล้ววะ ได้ โอเค